วันนี้นะครับในเมืองของยูทูบเบอร์โมโนโนเกะนะฮะ เหมือนจะมีการจัดงานอีสเตอร์ขึ้นมานะครับ เทศกาลอีสเตอร์ สวัสดี ฉันคือกระต่ายอีสเตอร์ ฉันจะอยู่ที่นี่อีกสามวัน มันจะมีไข่อีสเตอร์อยู่รอบๆ map หาให้ครบทั้งสิบห้าอัน แล้วก็มาเปิดไข่ตรงนี้ อ๋อ โอเค คือจะมีอยู่รอบๆ map สิบห้าอันนะฮะ มาเปิดได้แค่อันเดียว เปิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดอันนี้ แปดสิบ Robux เปิดได้เรื่อยๆ อันนี้ใครเนี่ย หลงทางเหรอ ปล่อยเข้าไป อามา โมโนโนเกะ Legendary ไหม โอ้ Legendary ใช่ไหมเนี่ย อันไหนก็ไม่รู้ มีสามอัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ดีมาก ทำ vlog มันได้เงินเยอะกว่าไหม เหมือนจะไม่ค่อยเยอะ อัดคลิปได้เยอะกว่านะฮะ แต่อันนี้มันคือ เอ เอฟ เค Farm ได้ใช่ไหมเนี่ย คลิกไปเรื่อยๆนะฮะ แต่มันช้า ช้ามาก เปลี่ยนมือถือสิ สองร้อยหกสิบ ล้าน Subscribe นะครับ ตอนนี้ได้เครื่องนี้แล้ว เครื่องใหม่มาหรือยังเนี่ย อันนี้คือ หนึ่ง billion ได้เครื่องรองสุดท้ายแล้วฮะ เป้าหมายของยูทูบเบอร์โมโนโนเกะนะฮะ ผ่านไปหนึ่งขั้นนะครับ กับการซื้อบ้านใหม่ ย้ายจากหลังนี้มาเป็นหลังนี้ ต่อไปนะ โอ้ ได้ลงบิลบอร์ดด้วยเหรอ <laughs> โมโนโนเกะนะฮะ ติด ติดมาแหลงด้วยตอนนี้ เป้าหมายของโมโนโนเกะนะฮะ เขามองเห็นแล้วว่า เรือตรงนั้นอาจจะเพิ่ม เพิ่ม อ่า เขาเรียกว่าประสิทธิภาพในการทำงานให้เขาได้นะฮะ เพราะว่าจะเป็นสถานที่ที่นั่งทำงานได้ ไปเที่ยวพักผ่อนได้ แล้วก็ทำ vlog ได้ด้วยนะครับ บ้านหลังที่เราซื้อมาคือ ห้า ล้าน เป็นอพาร์ตเมนต์ที่สูงขึ้น เรือ หนึ่ง trillion เพนท์เฮาส์ หนึ่ง billion คืออันต่อไป อ๋อ บ้านมันมีแค่สี่หลังเอง หลังเริ่มต้นของเรา หลังที่เพิ่งซื้อ หลังเพนท์เฮาส์ แล้วก็ไปที่เรือตรงนี้ฮะ เราข้ามบ้านไปเลยดีไหม เออ วิ่งเองกันแล้ว โมโนโนเกะ เออ เอา มัน bug ใช่ไหมเนี่ย วิ่งเองเนี่ย อ่ะ เอาไป สี่ billion จัดคอมแบบตัวแรงๆมาเลยโมโนโนเกะ อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน อันนี้ ห้า billion นะฮะ ซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน ซื้อตัวนี้ก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน ทำงานให้มันดีขึ้น แล้วก็อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน อืม ไม่อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน เออ แล้วก็เมาส์ โอ้โห เรียกว่าอัปเกรดทุกอย่างฮะ เมาส์อยู่ตรงนี้ อันนี้ หนึ่งร้อยสี่ ล้าน อัปเกรดอุปกรณ์ แล้วก็หมดแล้ว ไปทำงาน ได้เวลาทำงาน มันมีบอสด้วยใช่ไหมตรงนี้ เข้าไปสู้บอส บอสคือเจ้า robot นี่คือเหมือนเป็น bug ใช่ไหม bug ที่เราต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลด การทำคลิป การเล่นเกม มันมักจะมี bug มีอุปสรรคขวางเราอยู่ เอาล่ะเตรียมตัวสู้ไงเนี่ย ใช้อะไรสู้ เอช พี เจ็ดสิบ น่าจะไม่เยอะ อ๋อมีปืนให้ ยิง อื้อ อื้อ หลบหลบหลบโอ้โห หลบที่พื้น มีเลเซอร์ด้วย ไม่โดนหรอก เออเอออ้าว อ้าว เอาผมโดนคือแพ้เลยเหรอ What ขั้นต่อไปคือ ผู้ติดตามครบห้าร้อยล้าน อีกครึ่งทาง ไปทำงาน เอ้ยทำไม <laughs> ทำไมโต๊ะคอมมาอยู่งุ้นอ่ะ อย่างนี้ก็ได้ เป็นการนั่งทำงานแนวใหม่ มาเปิดสัตว์เลี้ยงกันอีกรอบนึงนะครับวันนี้ อ๋อลืมโฆษณา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นไง ผมลืมเลย ลืมที่จะบูสต์ อ้าว ขึ้นราคานี่ สิบ Robux ขึ้นมาเป็นสิบห้า Robux <laughs> ทำไมอย่างเงี้ย ทำไมขึ้นราคาอย่างนี้เนี่ย กี่วิว สี่ร้อยกว่าล้านวิวฮะ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ ตอนนี้ต้องเร่งทำงาน วันหนึ่งลง ยี่สิบ คลิปไปเลย มนุษย์โนเกะ ตอนนี้มืดแล้ว ไม่ต้องนอน โฆษณาวิ่งอยู่ โฆษณาวิ่งอยู่ ไม่ได้ไม่ได้ อืม เฮ้ย เฮ้ย จะห้าร้อยล้านแล้วนะ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน ล้านวิว โอ้ย โมโนโนเกะ โอ้ย พันห้าร้อยด้วยซ้ำ สอง billion ไหม เกือบฮะ อีกหนึ่งโล่นะครับ ผู้ติดตาม ห้าร้อยล้าน อืม อ๋อ ผมลืมวางอันนี้เมื่อกี้ ที่ได้มา อ่ะฮะ เดี๋ยวค่อยเรียงแล้วกันนะ ค่อยไปจัดใหม่บนเรือ นี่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  อันนี้มันช่วยเพิ่มอะไร อ๋อ พวกนี้คือจะเป็นตัวเพิ่มเงินฮะ ถ้าเป็นแบตเตอรี่นี่คือเพิ่ม energy ถ้าเป็นพวกพื้นเป็นเครื่องเล่นอะไรพวกนี้จะเป็นเพิ่มความสนุก เออ นี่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  อ่ะฮะ แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน แล้วก็วางไป ขยันมากเลยมโนโนเกะ วันนี้จะลง สามสิบ คลิปนะครับ เตรียมตัวดูได้เลยครับผม เยอะมาก โอ้โห ติดแมลงด้วย แปด billion สิบ billion สิบ โอ้โห โอ้ดูเงิน เงินได้สองร้อยกว่าล้านครับ รอบหนึ่งโอ้ ได้โล่ใหม่แล้วเหรอ โล่ billion ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่โล่ billion โอ้ ผู้ติดตามครบพันล้านแล้ว สุดยอดไปเลย <laughs> โมโนโนเกะ อัพโหลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยฮะตอนนี้ ทำต่อเลย รอบละร้อยล้านร้อยล้าน อ้าว trending มาเกมนี้มาเลย ตำรวจจับโจรครับวันนี้กลับมาอีกรอบนึงนะครับตอนนี้เหมือนจะเป็นกระแสมากกับเกมนี้มาลองกันดูนะฮะวันนี้เราจะเป็นโจรนะครับวิ่งตำรวจวิ่งหนีได้ด้วย perfect มาก เกม trending นะฮะผู้ติดตามสอง billion แล้ว ผู้ติดตามเยอะมากมาแรงมาแรงแบบแรงสุดๆเลย แรงแบบติดไฟ โอ้โหวิว ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น จากคลิปเดียวหนึ่ง billion ฮะ คนดูยี่สิบเก้า billion พันล้านนะครับ โอ้โหโมโนโนเกะ เอายังมีอีกได้เลย เกมมาแรงนะครับวันนี้มาแรงเหมือนเดิมนะครับเรามาเล่นกันต่อกับโจรจับตำรวจไอ้ตำรวจจับโจรนะครับวันนี้เป็นตำรวจบ้างจับโจรได้นะครับวันนี้ ในคลิปเดียวนะฮะผู้ติดตามเป็นพันล้านได้เงินมา ห้าร้อยไหมถึงห้าร้อยไหมสามร้อยกว่า million ฮะโล่อะไรอีกเนี่ย โล่ใหม่อีกแล้ว โล่ผู้ติดตามห้า billion จากวันแรก มาจนถึงวันนี้นะฮะผู้ติดตาม หกพัน ล้าน ได้โล่มาเจ็ดอันนะครับ โอ้โหให้รางวัลเขาหน่อยแล้วกันไป อืมเพิ่มเงินอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อือฮึ โอ้นี่ดีมาก ถ้าซื้อเงินตอนนี้ สี่จุดสอง billion เอาเท่าเดิมนี่ มันวัดจากอะไรถึงจะได้จำนวนเยอะขึ้น โล่สิบ billion ครับใกล้จะได้แล้วเอาได้แล้วครับถึงแล้ว ติดมาแรงด้วยนะ โอ้โห โอ้โห คนดูสองร้อยพันล้าน ในคลิปเดียว มโนโนเกะตอนนี้นาย popular มากเลยนะ โล่ต่อไปมาแล้วครับ อันนี้ใช้ร้อยหนึ่งอันนี้ใช้ห้าร้อยอันนี้ใช้สองร้อยห้าสิบนะฮะห้าร้อยแล้วกัน ห้าร้อยคือเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะขึ้นใช่ไหมมีโอกาสที่ได้พวกของเป็นพวกนี้ เราเตอร์เบอร์หก Legendary ได้อีกอันหนึ่ง เราเตอร์เบอร์ห้า Epic อืมอืมอืมพังพังพังเป็นไงได้อะไร Error อ๋อนี่ผู้ติดตามเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย ไม่เขียนเป็นหน่วยมาดูไม่ออก โอ้โหเน็ต <laughs> แค่คลิกก็อัพโหลดแล้วอะ เน็ตเร็วมาก Wi-Fi สี่ห้าตัวช่วยกัน ไม่มีเกม trending เลยฮะตอนนี้ แต่ว่าก็ไม่สามารถหยุดโมโนเกะไว้ได้ อืม โล่มาอีกแล้ว หนึ่งร้อย billion หนึ่งร้อยพันล้านผู้ติดตาม โล่เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วโมโนโนเกะ โล่จะทับอยู่แล้วเนี่ย คือถ้าเกิดผมซื้ออพาร์ตเมนต์ใหม่เนี่ย คือต้องมานั่งจัดใหม่ใช่ไหมห้อง แต่ว่ามันจะวางของได้มากขึ้น เพนท์เฮาส์หนึ่ง billion นะฮะ อัปเกรดไป นี่โอ้โห นั่งทำงานตรงนี้สิครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน จะนั่งกลางห้องทำไม นี่มองทะเลทำงานไป มันต้องอย่างนี้โมโนโนเกะ แล้วก็ อยู่ๆก็เหมือนแหลกอะไรก็ไม่รู้ วางทางนี้สิฮะ อืม เนี่ย โอ้โห ปิงแปดร้อย ปิงปิงแปดร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ เอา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  โอ้โห เน็ต ทีนี้มาดูเงินหน่อย ก็ยังไม่เพิ่มอยู่ดีฮะ บ้านไม่เกี่ยว บ้านไม่เกี่ยวเลย แต่ว่าเงินที่ได้จากการทำงานจะเยอะขึ้นไหม ครั้งที่แล้วไม่ได้สังเกต อ๋อ ตู้เย็น ตู้เย็น ลืมไปเลยของกิน อัปโหลด นี่ speed อินเทอร์เน็ต เป็นไง ดูเงินสิ โอ้ ติดมาแรงอีกแล้วฮะ ติดมาแรงหนึ่งหนึ่ง trillion ไหม โอ้โหหนึ่ง trillion ครับ วิว หนึ่งจุดสอง คนติดตามเพิ่มขึ้นสี่สิบสอง billion โอ้โห ได้เงินหก billion อ่ะ โอเค วันนี้ได้มา ได้มาเพิ่มหลายอันเลยโล แต่ว่าเป้าหมายของเรานะฮะ เจ้าเรืออันนั้นเราต้องซื้อให้ได้ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ